ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องชาว PKD ทุกท่าน วันนี้เราก็ ตรงกับวันที่ 24 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านนายมนะครับ มาเจอแปลงหอนของพี่น้องที่ผมเคยเอาพีโก และ amino king ให้ทดลองใช้ไว้ก่อนแล้วครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียน พอดีเราก็มาเจอลุงเจ้าของสวนพอดี ลุงแกก็เลยเกิดความมั่นใจ เพราะว่าแกเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่า
ทองแตงไทยนะ
เรา
ทองแตงไทยกับฟักทอง
ให้ฉีดพ่นแล้วก็เริ่มเห็นความแตกต่าง ลุงก็เกิดความมั่นใจและก็มาเพิ่มเติมวิธีการใช้โดยละเอียดให้ลุงแกอีกที
หัวข้อสำคัญอ่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็เลยเอาชนิดน้ำไว้ด้วย ลุงแกก็จะปูพรมฉีดเต็มที่ แล้วผมก็จะมาถ่ายทำจนกระทั่งวันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยนะครับ
บ้าน
นี่นะครับ
เก็บที
ที่บ้านนายม ชื่อลุงอะไรนะครับ
โรงเรียน
ลุงเรียน
เรียน
ลุงเรียน นามสกุลอะไรนะ
มากมูล
มากมูลนะครับ นี่นะครับ สวนของคุณลุง ส่วนมะยมต้นนี้ก็จะออกฝาดๆก็เลยสั่งให้ลุง
มะยมหวาน
เขาฉีดหน่อยมันเป็นมะยมหวาน เดี๋ยวจะกรอบขนาดไหน
เธอไปเอาไอ้
ข้าวโพดนะครับข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดอะไรลุง
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถ้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อันนั้นข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ย
ลุงก็ฉีดข้าวเหนียวกับเลี้ยงสัตว์ดูว่าเปรียบเทียบดูว่ากับไม่พ่นจะเป็นยังไง เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างครับ
ฉีดแถวข้างก็ได้
แปลงหอมลุงตัดสินใจแล้ว มะเขือก็ฉีดได้นะลุง นะครับ แปลงหอมแปลงนี้อีกแปลงนึงนี่นะครับ ทางนี้เขาก็ฉีดแล้วน้องเขาก็ฉีดแล้ว นะครับ เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวผลผลิตเราจะมาถ่ายทำอีกทีว่า แปลงหอมที่น้องเขาฉีดเนี่ยไอแปลงที่ไม่ได้ฉีดน้องเขาบอกว่าเขาก็สุ่มฉีด แปลงที่ไม่ได้ฉีด บางแปลงก็จะเป็นใบไหม้อันไหนที่ฉีดจะสังเกตไหมฮะยอดใบมันจะไม่ไหม้ถ้าถัดไปหน่อยนะฮะ น้องเขาจะมาร์กไว้เขาจะไม่ฉีดทั้งหมดเพื่อเปรียบเทียบ ส่วนข้าวโพดเนี่ยลุงเขาก็ว่าเขาจะฉีดนะครับ นี่แหละครับ สวนพีโก amino king ของบริษัท PKD ของเราสนใจผลิตภัณฑ์นะครับ ทำให้หอมหัวใหญ่น้ำหนักดีเขาทำได้กันถึงขั้นว่าไร่ละ10 ตันนะครับที่ศรีสะเกษอันนี้ยืนยันนะครับบริษัท PKD ของเราไม่ได้มาหลอกลวงสามารถตรวจสอบได้นะครับ เบอร์โทรเพื่อจะสอบถามผลิตภัณฑ์นะครับ 0870996550 นะครับเบอร์หนึ่งแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0960699219 นะครับนี่แหละครับ PKD พีโก amino king ของเรา ถ้าฉีดพ่นแล้ว ชาวสวนชาวไร่จะประสบกับชัยชนะที่ยั่งยืนก็คือจะไม่ขาดทุนสะสมนะครับเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเสริมอาหารของเราเนี่ยมันจะทำให้พืชเนี่ย ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากการลงทุนปกติจะได้ ลงทุน จากที่เราลงทุนอยู่ทั่วไปจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ครึ่งหนึ่งของที่เราได้ปกติถึง1เท่านะครับมันได้ถึงขนาดนั้นจริงๆอันนี้มีข้อมูลยืนยันนะครับจากคุณพี่ สมนึกนะฮะที่วิเชียรบุรีที่มีรถเกี่ยวเองอยู่ที่บ้านโค้งสุพรรณนะครับแกไปเกี่ยวข้าวที่ใช้พีโกและ amino king ของเรานะครับ แกบอกว่าแกเกี่ยวไป20ไร่ได้29เกวียนเพราะฉะนั้นการ การันตีและยืนยันก็ได้ก็คือว่า ผลผลิตของเราเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้น จากการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครึ่งเท่าถึง1เท่านะครับ บางรายอาจจะถึง2เท่าจากที่เราดูแล และบำรุงเต็มที่ในลักษณะปกตินะครับหมายถึงว่า ธาตุอาหารต้องพร้อมปุ๋ยพร้อม ระบบน้ำพร้อมนะครับถึงจะได้ผลผลิตขนาดนั้นไม่ใช่ว่าจะได้ผลผลิตกันทุกคนเสมอไปสำหรับแปลงข้าวโพดนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผมก็เลยบอกคุณลุงเลี่ยน แกฉีด ด้วยนะครับกับข้าวโพดกินฝักนะฮะที่เห็นอยู่นั่นนะครับส่วนอันนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผมก็เลยแนะนำแกให้ฉีดเปรียบเทียบดู ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่แหละครับ เราก็มาเยี่ยมเยียน ชาวไร่ ที่เราเคยแนะนำให้เขาใช้ไว้นะครับ ต่อไปตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตผมก็จะมาตามอีกทีว่า แก เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วแกประสบผลสำเร็จได้ประมาณไหน นะครับ นี่นะฮะสวนของคุณลุงเลี่ยน บ้านนายมสามแยกวังชมพูนะครับ ถ้ามา มุ่งหน้าเพชรบูรณ์จะอยู่ขวามือนะครับจะเป็นถนนสายเก่า ถนนสายเพชรบูรณ์ กรุงเทพเส้นเก่านะครับเส้นนี้เดิมทีเขาจะวิ่งลักษณะนี้มันจะมีเสาไฟแรงสูงนะฮะจะวิ่งอ้อมมาทางด้านหลังของเพชรบูรณ์นะฮะ มันจะ ถนนเส้นนี้จะไปโผล่ตรงหลังบิ๊กซีเพชรบูรณ์นะครับเส้นนั้นจะมุ่งหน้าไปทางเรือนจำครับประมาณนั้นนะครับ มันก็จะตรงดิ่งไป ตรง สาธารณสุขจังหวัดผ่านวัดมหาธาตุนะฮะถนนเส้นนี้น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ครับผม วันนี้ก็มีความภูมิใจแหละที่ได้มาเยี่ยม สวนของคุณลุงซึ่งคุณลุงเกิดความมั่นใจจากการที่เรามาแนะนำแกแล้วว่าพรุ่งนี้แหละแกจะฉีดพ่น ซ้ำให้อีกใจจริงแกบอกจะฉีดเย็นนี้ด้วยซ้ำผมก็เลย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉีดตอนเช้าดีกว่าลุง นะครับ ส่วน นี่ก็มีถั่วดินมีมะเขือมีกระหล่ำอะไรเหล่านี้ผมก็จะบอกให้ลุงแกฉีดทั้งหมด ทั้งมะเขือเครือ นั่นนะครับที่แขวนอยู่เป็นราวอยู่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ PKD ของเราก็ได้มาส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆ
ว่า
ให้พี่น้องชาวไร่ของเรานะครับ
ก็นั่นแหละ
คุณลุงกับ
จะเอาให้
ผอ.
คุณ
กัลยาณีก็กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ
ทดลองดูก่อนเลย
เนี่ยฮะเราจะต้องลองก่อน
เพราะว่าใบหม่อนมันจะหนาขึ้น
นะครับ เนี่ย
แล้วก็ใบใหญ่ขึ้น ถ้าใบหนาใบใหญ่ก็แสดงว่าอาหารมันสมบูรณ์เนาะถ้าหม่อนเอาไปกินอ่ะหม่อนตัวหม่อนก็ต้องสมบูรณ์เส้นใยก็ต้องดี
ครับ
ยาเขาที่เอามาฉีดอะมันก็ไม่เห็นแพงเห็นอะไร
นี่นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ สวนของเราส่วนเนี่ยเป็นแตงไทย
แต่ไม่ได้ไปเห็นเขาว่า
เป็นแตงไทยเป็นฟักทองนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ลุงแกฉีดแล้วยอดมันจะเดิน แล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ พีโก amino king ของบริษัท PKD ของเราแล้วมันจะเป็นอย่างไร เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยแน่นอนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับสิ่งดีๆที่เรามอบให้สู่ เกษตรกรของบ้านเรา เราส่ง ต่อเขาด้วยความ เต็มใจและเยื่อใยที่ดีต่อกันผมว่าเราน่าจะได้พบสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นให้เราได้เห็นอยู่นะครับ คลิปนี้อยู่ที่บ้านนายมนะครับสนใจผลิตภัณฑ์นะครับ 0870996550 คุณกัลยาณีนะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0960699219 ผมบอสนะครับ <coughs> อันนี้เป็นช่อง YouTube ของ ผมเองนะครับไร่และสวน PKD Family วิเชียรบุรีนะครับชื่อช่องหลักของผมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าประทับใจ ร่วมเป็นกำลังใจนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกรไทยช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติกันนะครับ ครับผมคลิปนี้ผม ก็ จะ ขอ เล่ารายละเอียดได้เพียงเท่านี้นี่สังเกตนะครับเนี่ย เห็นไหมแปลงนี้ ยอดมันจะไหม้ ออกเหลืองๆนะครับไอ้ที่ไม่ได้ฉีด ลุงเขาบอกว่าน้องเขาฉีดแค่3แถวนี่ฮะนี่ที่ผ่านมานะฮะแถวที่พีโกกับ amino king อยู่นั่นเห็นไหม ลำต้นมันจะอวบใหญ่ฮะ3แถวเนี่ยเห็นไหมต่างกันนะครับ ความสมบูรณ์ เนี่ยลักษณะรูปกอ นะครับเนี่ยลำต้นจะใหญ่อวบส่วนอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ไม่อวบเหมือนที่ฉีดพีโกนะฮะสังเกตได้อย่างเด่นชัดนะครับเราไม่ได้ว่าของเราดีที่สุดนะครับแต่ณเวลานี้ของเราก็น่าจะตอบโจทย์ที่สุด นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ